สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเข้าหมวดคาถาค้าขาย กับปู่ฤาษีครูบาเนน
จ้ะ
แห่งอาสมครูบาเนนอำเภออาจสามารถ
สาธุสาธุ
จังหวัดร้อยเอ็ดอีกท่านหนึ่งคือปู่ฤาษีสมบัติ หมวดนี้นะครับสำหรับค้าขายผมชอบคาถาบทนี้ครับ <laughs> มันจำง่าย ดูมันดูทะลึ่งตึงตังหลายคนบอกว่าใช้ดี
สาธุ
ครับผมก่อนอื่นนะครับ อันนี้ปู่ฤาษีสมบัตินะครับ อันนี้ปู่ฤาษีเนนที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ปู่ฤาษีเนนครับไอ้คาถาค้าขายของปู่มีกี่บทครับมีกี่หมวดถ้าเอาปู่ฤาษีเป็นคนเหนือยังไงครับ
จ้ะ มัน ก็มีหลายบทนะเสียเนาะแต่บทที่ใช้ที่บอกไปเนี่ยบทที่ใช้แล้วคนไปใช้ติดตามเนี่ย
ครับผม
คือว่าเป็นบทที่ว่าเราไม่ได้ ใครก็สามารถที่นำไปใช้ได้แล้วก็ประสบความสำเร็จดีแน่นอน
ครับผม
ในการค้าขายนะ
ครับผม
แต่บทต่อไปหรือว่าบทที่ว่าปู่เรียนน่ะมันเป็นเขาเรียกว่าบทยกขันครู
ครับ
มันต้องมีขันครูถ้าเราเรียนต่อปากเนี่ยไม่ได้
ครับผม
ไม่ได้พูดง่ายๆไม่ได้เรียนได้แต่ไม่ศักดิ์สิทธิ์
เดี๋ยวเราจะบอกไว้นะครับเผื่อ
จ้ะ
ใครท่องไว้แล้ววันไหว้ครูแล้วค่อยมายกขันครู้
โอ ยอ่านได้
ได้คือคุณไปฝึกท่องไว้ก่อน
<laughs>
ถ้าจะใช้ได้ดีต้องคุณยกขันครู เอา
แต่ว่าปู่ก็ เอามันมีบทนี้
ครับผมเดี๋ยว
บทที่ปู่บอกนั่นแหละบทนี้มันคือว่ามันเป็นบทที่ว่าสามารถเอาไปใช้ได้เลย
ครับผม
บทนี้ปู่ให้เป็นธรรมทานบทนี้นะ
ครับผม
สำหรับคนที่ดูคลิป
ครับผม
ลองเอาไปทดลองใช้
ครับ
คุณมีจิตไม่คุณมีจิตอธิษฐานคุณเอาไปใช้คุณประสบความสำเร็จแน่นอน
ครับผม
ตรงนี้
ครับ
มันจะเป็นปลุกในตัว
ครับ
หรือว่าจะเอาขึ้นปลุกก่อนก็ได้ปุกยะปาปะมัจจุปะเนี่ยนะ
ครับผม
สังวิชาปุกยะปาปะมัจจุปะเนี่ยเราจะขึ้นก่อนก็ได้เป็นคาถาที่ง่ายๆที่ว่ารัดที่คลองผ้าของพระเนี่ยแหละ
ครับผม
เนี่ยเป็นคลองจิตคลองใจคลองเมตตาคลองบารมีอันนี้นะเป็นคลองแต่เราเสริมนิดนึง
ครับผม ครับ
ก็เป็นอมละละอมละรวยเนี่ยนะมันจะทะลึ่งหน่อย
เอา ช้าๆแหละเอาแรกก่อนเอาบทแรกก่อนเลยนะครับเดี๋ยวก่อนปู่พูดช้าๆนะครับ
จ้ะ
ปู่พูดช้าๆแล้วเพื่อจะเป็น
<laughs>
เพื่อที่จะเป็นธรรมทานเป็นทานสำหรับคนที่จะใช้นะครับ
จ้าเป็นทานสำหรับคนที่อยากจะค้าขาย ถึงมันทะลึ่งหน่อยแต่มันศักดิ์สิทธิ์เข้าใจไหมเสีย
ทะลึ่งหน่อยแต่ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์มันมีตั้งแต่
หมวยไปเอาโทรศัพท์มาเครื่องนึง
โบราณกาลแล้ว
โทรศัพท์มาเครื่อง
ตรงนี้
ครับ
เกจิคณาจารย์น่ะรุ่นเก่าๆปู่ไม่บอกนะรุ่นเก่าๆเนี่ยก็เขาก็ใช้กันเยอะ
โทรศัพท์ที่ถ่าย ครับผม
มีทุกที่
มีทุกที่
มีทุกที่เขาใช้กันทุกที่ไม่ใช่ว่ามาโอ้มาถึงหลวงปู่นะทะลึ่งทะแล่ไม่ใช่
ปู่ ไม่ใช่นะครับ
มันมีก่อนแล้ว
ครับ
ครูบาอาจารย์ปู่ก็ยังใช้
ปุ๊บ มาถึงปู่ฤาษีสมบัติก่อนครับคาถาพวกนี้มีมานานยังครับปู่
อันนี้คาถานี่ก็จริงๆเขาเรียกว่าเป็นคาถาสืบมาตั้งแต่คาถาภาคอีสานพื้นบ้านอีสาน
ครับ เราจะเจออีสานกับเหนือนะครับ
คาถาจังไร
ปู่ฤาษีสมบัติเนี่ยเป็นฤาษีทางภาคอีสานเป็นคนอีสาน
ต้องคนอีสาน
เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าคนอีสานกับคนเหนือเนี่ย คล้องจองกับคาถาใกล้เคียงกันแต่สำเนียงไม่เหมือนกันออกเสียงไม่เหมือนกัน
ใช่ไหมกัน
นี่นะครับเดี๋ยวผมรอโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับเพื่อจะ
<laughs>
ปู่ฤาษีสมบัติบวชมานานยังครับ
จริงๆที่ติดตามกับท่านธุดงค์มาเนี่ยนะ
ครับ
เดี๋ยว20 ปีแล้ว
20 ปีแล้ว
มารับใช้เขาปฏิบัติท่าน
ครับผม
ดูแลท่าน
เดี๋ยวเราจะเปิดตัวปู่ฤาษีสมบัติอีกท่านหนึ่งนะครับว่าท่านเพื่อ
เป็นศิษย์เป็นศิษย์
ลูกศิษย์ท่านลูกศิษย์ท่านติดตามท่านมา
ท่านนะครับ ครับ
ศิษย์เอก
ศิษย์เอกท่าน
ครับผม เดี๋ยวเราจะฟังฤาษีปู่ฤาษีพูดภาษา เป็นคาถานะครับ แต่ละคาถาแต่ละคาถา58 วิโอเค ปู่พูดช้าๆนะครับคาถาค้าขาย เอาแบบทะลึ่งตึงตังเลย
ได้
เดี๋ยวก่อนเอาปู่ฤาษีเนนก่อน
ปุถุชนเน้นสั้นๆเนาะเดี๋ยวเอายาวๆตรงนี้
ช้าๆเอาสั้นๆหน่อยคาถา ปู่ฤาษีเนนนะครับ
อมละละ
อย่าเพิ่ง
เอา <laughs> โอเค
โอเค เนอะเอาเลยครับผม
เรานึกถึงนะพระพุทธเรานึกถึงสิ่งดีๆก็คือว่าเกี่ยวกับ เมตตามหานิยมเราอยากจะเมตตายังไงเราค้าขายยังไงเราอยากเมตตายังไงเราเปิดร้านค้าเปิดร้านขายหรือว่าเมตตาเกี่ยวกับคนรักให้คนเมตตามหานิยมคาถานี้ใช้ได้หมด
ครับปู่ว่าอะไรนะ
ยกมือสาธุอมละละอมรวยๆ32คุยแวดล้อมอ้อมแขนขายดิบขายดียุ่มหีเข้าบ้าน
อันนี้เป็นของเหนือ
เป็นของเหนือ ตรงนี้
ขายดิบขายดี
อาจจะ
ถ้าเป็นผู้ชายใช้ได้ไหมครับปู่
ผู้ชายผู้หญิงใช้ได้หมดคาถาบทนี้
ครับผม ครับ
อันนี้เป็นธรรมทานนะเสียนะดีไม่ดีลองทดลองดูได้
ครับผม
เป็นธรรมทาน
นี่คนเหนือเขาใช้กัน
ไม่ต้องว่าคนเหนือคาถาเนี่ยมันจะเป็นของตำราของครูบาอาจารย์ปู่นี่แหละขอ
ครับผม
งฤาษีนั่นแหละ
ครับผม
แต่ว่าท่านสอนมาท่านก็ไม่ให้สอนสมัยโบราณท่านก็ไม่ให้บอกเนาะเสียเนาะแต่ท่านก็บอกว่าบทนี้เราสามารถบอกให้คนอื่นได้โดยที่เขาไม่ต้องยกขันครูไม่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อบทนี้ท่องได้เลยใช้ได้เลย
ท่องใช้ได้เลยอธิษฐานแล้วท่องได้เลย
ไม่ต้องยกขันครูใดๆนะครับ
ไม่ต้องหรอกเรายกมือสาธุวันนี้ขอให้ท่องคาถาบทนี้ท่อง3 ครั้งก็ได้9 ครั้งก็ได้ประสบความสำเร็จแน่นอนในการค้าขาย
ครับผม ตอนนี้นะเรา
จ้า
เมื่อกี้เราเจอเวอร์ชั่นอีสานไอเวอร์ชั่นเหนือแล้ว
เวอร์ชันเหนือ
นี่เดี๋ยวเราจะเจอเวอร์ชั่นอีสาน เป็นธรรมทานนะครับปู่ครับนี่ขอคาถาค้าขายหน่อยครับ
ได้ นี่ปู่บ่ได้จังไรเด้อวันขอไปก็ให้ไปเนาะ ขอไปก็ให้ไปขอมาขายมาขอเงินทองก็ให้เงินทองมา ฟังปู่พูดนะแล้วก็ไปใช้ไปจดไปจำกันนะ เว้าฟังเว้า นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูหิมาเงินมาดอรอหิหิรอดอเงินมา โอละล่ำละรวยเงินทองไหลมาที่มาณสังสิโมปรยันติหิมาเงินมาดอรอหิหิรอดอ
อันนี้นะครับใช้ท่องตอนไหนครับปู่
ท่องเวลาค้าขายเสกน้ำมนต์พรมของก็ได้พรมสินค้าก็ได้
ครับผม
ฮิรอรอรอฮิรอกับฮิมันขาดกันไม่ได้
ไม่ได้จังไรนะครับ
ก็เหมือนว่า ไม่ได้จังไรนี่เป็นคาถาเวทมนต์อีสานมีเยอะมีมากมาย
ครับผม
เอาไปใช้
นี่บทหนึ่งนะครับอีกมีขอปู่ขอสัก 2-3 บทให้เป็นที่ระลึกอ่ะ
ได้ นี่ก็เดี๋ยวปู่พูดให้ฟังที่เหมือนอาจารย์ปู่ท่านพูดนะ
ครับ
มันจะมีผู้ชายกับผู้หญิงใช้นะ
ครับ
ถ้าผู้หญิงใช้ปู่จะพูดให้ฟังโอมละรวยมหาละรวย33ควยแห่ห้อมล้อมหีซื้อง่ายขายดีควยไม่ขัดหีอ้าวนะ
อันนี้ไม่จันไรนะครับ
ไม่ได้จังไรนี่คือผู้หญิงใช้
ไม่เป็นไร
ครับผมแต่
นะถ้าผู้ชายใช้โอมละรวยมหาละรวย33หีแห่ห้อมล้อมควยซื้อง่ายขายดีหีไม่ขัดควย
ครับ
เงินทองไหลมาเทมา
อันนี้เป็นคนอีสานที่พื้นบ้าน
คนอีสาน
เขาใช้กันนะครับ
เป็นคาถาอีสานคาถาอีสานมีเยอะแยะ
ครับ
สืบต่อมาจากประเทศลาวเวียงจันทน์ก็มีหมด
ครับผม อันนี้ใช้ท่องตอนไหนครับปู่
ท่องเวลาเราจะซื้อจะขายเสกน้ำมนต์พรมของก็ได้
ครับ
เป็นเมตตามหานิยม
ครับผม
ฮิรอดอดอรอฮิควยกับฮิมันขาดกันไม่ได้เงินทองไหลมาเทมานะสังสิโมปรายันติอุอากาสะหัวใจเศรษฐี
โอเค โอเค อีกปู่ในฐานะคนอีสานได้คาถาพวกนี้เยอะ
ได้
อีกสัก 2-3 บทครับบทนี้ขายดีเหมือนกัน มีไหมปู่
มันก็มี ปู่ส่วนมากปู่ก็ไม่ได้ใช้เยอะก็ใช้เท่านี้แหละ
ครับ
ส่วนมากปู่ก็อย่างว่าอยู่กับท่านคนนี้กรรมฐานนะใช้จิตทำแล้วก็ใช้จิตใช้จิตกรรมฐานมากกว่านะ
ครับ ครับ ครับ
คาถามันมีเยอะเรียนมาเยอะแต่คือว่าถ้าได้มากรรมฐานเยอะๆถึงวันนี้แล้วก็มันไม่ค่อยได้สนใจเรื่องคาถาอาคมเท่าไหร่
ครับ
นั่นแหละ
นี่นะครับ ปู่แล้วมีคาถาปู่ฤาษีเนนมีคาถาอื่นไหม มีคาถาอื่นเกี่ยวกับค้าขายไหมโชคลาภ
ก็เหมือนที่ปู่บอกอ่ะมันก็ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะปู่อ่ะ
ครับผมเอาเวลาลูกศิษย์ขอปู่จะทำไง
ส่วนมากปู่จะ มันเขาเรียกว่าคาถา
ครับ
เคยเห็นเคยได้ยินคาถาไหม
ครับ
คาถาที่ว่าเรียนกับครูบาอาจารย์นี่ปู่เรียน อยู่ที่ประเทศลาวเนาะ
ครับ
จะเวียงจันทร์จำภาษาประเทศลาวนะ
ครับฟังเลยนะครับช้าๆนะครับปู่
ไม่ พอดีปู่เรียนมา มันพูดได้ง่ายมันเวลาเราลงให้ลูกศิษย์เรามันท่องในใจอ่ะเสียเข้าใจไหม
ครับผม
คาถาเขาเรียกว่าคาถากับใจ
คาถาอะไรนะ
คาถากับใจ
คา
คาถากับใจ
กับใจกับใจ
ก็คือว่าพูดในใจอ่ะพูดในใจแล้วลง
ครับผม
พูดในใจแล้วลง ถ้าเราการเรียนเหรอการเรียนน่ะต้องไปอยู่คนละฝั่งน้ำ
ครับผม
อาจารย์ครูบาอาจารย์ปู่เนี่ยตะโกนบอกให้ปู่นะเป็นทีละบททีละบท
ครับ
ให้ตะโกนจนเราเรียนจบอ่ะ
ครับ
แต่ถ้าเราลงให้ลูกศิษย์ลูกหา ให้เรา คับใจคึดใจไว้
ครับผม ครับผม
กั้นใจนะถ้าเป็นภาษาไทยเนาะ
ครับผม
กั้นใจท่องแล้วก็ลง
ครับผม
อย่างนี้ แต่มานะประสบความสำเร็จแน่
ครับผม
<laughs> ประสบความสำเร็จ
นี่นะครับสำหรับ
จะให้ประสบความสำเร็จ
นี่ครับคือคาถาค้าขาย
ขอ10 ล้านนะคะปู่
จ้ะ
คาถาค้าขายอย่ามองเป็นเรื่องทะลึ่งนะครับเขาเป็นศาสตร์พื้นบ้านเลย
โบราณพื้นบ้านโบราณ
จากโบราณ
พื้นบ้านโบราณที่เขาใช้กันมานานแล้ว
ใช้กันมานาน
ครับผม
เป็นหลายร้อยหลายพันปี
ไม่ใช่เรื่องเสนียดจัญไรใดๆ
จ้ะ
ไม่ใช่เรื่องเสน่ห์จันไร
นะครับ
อันนี้พูดง่ายๆเราบอกให้เป็นธรรมทานอ่ะเสีย
ครับผม
เป็นธรรมทานแล้วเขาเอาคาถาเราไปใช้
ครับ
แล้วเขา เกิดประสบความสำเร็จอ่ะค้าขายดีอ่ะเสีย
ครับผม
ล่ะแล้วมันดีไหมล่ะมันก็ดีดิเป็นธรรมทานอ่ะ
ครับผม
ไม่ใช่ว่าเอาไปท่องแล้วปุ๊บน่ะอ๋อมันจังนี่จังไรคนเกลียดคนอะไรก็ว่าไปอย่างหนึ่ง
ครับ
อันนี้เราเอาไปใช้เนี่ย ประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยคุณจะรู้เอง
ครับผม
ถูกถ้าคุณไม่โกหกตัวเองนะ
ครับ
เอาไปใช้แล้วไม่โกหกตัวเองนะ ไม่ใช่มาขายดีแล้วโอ้ไม่ได้ได้ยังไงอันนี้ไม่ใช่นะ
ครับผม
ถ้าคุณไม่โกหกตัวเองเนี่ยคุณลองเอาไปทดลองใช้เลย
ครับผม
ทดลองใช้บทนี้ ไม่ต้องไปเอามากมายหรอก
นี่นะครับคาถาค้าขายนะครับ
คาถาค้าขาย
ลองไปใช้ดูนะครับ
ลองไปใช้ดู
เอาไปใช้
อันนี้สั้นที่สุดเข้าใจง่าย
สั้นที่สุดเข้าใจง่าย
ครับผมแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
<laughs>